ทำไมต้องหื้อโป่งสามชุด ทำไมถึงย้ำนักย้ำหนา ทำไมผมถึงจี้หมู่เฮาตลอดว่า ถ้าลำไยโป่งสามครั้ง ผลลัพธ์ที่จะได้คือแบบไหน อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดี FC กู้คนเลยนะครับ ก็ไถ่ถามกั๋นมาพอสมควรนะครับ บ่ว่าจะเป๋นตาง Facebook ของผม แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับนะ อาจ๋ารย์ประสิทธิ์ย้ำขนาดเลย ทำไมต้องอันโป่งสามครั้งครับ สองครั้งได้ก่อ สามครั้งอะครับ ลำไยโป่งสามครั้งอะ จ๋ำไว้นะครับ คุณจะได้ดอกสวยๆ งามๆ แบบนี้ จะในฤดูหรือนอกฤดู ฟังปากก่อนนะครับ จะในฤดูหรือนอกฤดูเนี่ย คุณจะได้ดอกลำไยสวยงามแบบนี้ เพราะว่าถ้าหากลำไยโป่งสามครั้งนะครับ คุณใส่สารหรือคุณพ่นสารเนี่ย มันจะขึ้นมาเป๋นจ้อสะเหลี่ยมเลย เข้าใจ๋ก่อครับ ผมถึงย้ำเสมอนะครับ มือใหม่ฟังไว้นะครับ ตี้อาจ๋ารย์ประสิทธิ์บอกแนวทางว่าเยียะอย่างใด ใส่น้ำอย่างใด เอาอะหยังมาพ่น ไปไล่ดูคลิปเก่าๆ ผมนะครับ หื้อมันโป่งครบสามครั้ง พอโป่งครบสามครั้งนะ คุณจะได้ดอกสวยงามแบบนี้นะ สำหรับสวนนี้ผมลงพื้นที่มานะครับ ก็เจ้าของสวนเปิ้นก็เป๋นคนตี้ใจ๋ดีมากเลยนะครับ ต๋อนนี้ก่ำลังเก็บผักนะครับนะ ก็จะทอดใส่ไข่เลี้ยงอาจ๋ารย์ประสิทธิ์มื้อเที่ยงนะครับ <laughs> ชอบดีนะครับ ทอดไข่ใส่ผักนี่นะ ผักแคบนะครับ บ้านผมเปิ้นฮ้องผักแคบนะครับ ลำดีนะครับ ผมมาลงพื้นที่วันนี้ก็อยากหื้อเปื้อนๆ FC ทั้งมือเก่ามือใหม่ฟังไว้นะครับ ถ้าหากว่าลำไยมันโป่งสามครั้งตี้ผมย้ำหื้อหมู่เฮานะครับ ผลลัพธ์ตี้เฮาจะได้คือดอกเนี่ย มันจะขึ้นมาเป๋นสะเหลี่ยมเลย และถ้ามันบานแบบนี้ ถามมาเหลือเกินนะครับ เจ้าของสวนเปิ้นก็ถามมา บานแบบนี้ทำอย่างไรต่อ ไอ้ประสิทธิ์ ผมจะบอกให้เลยนะครับ ถ้าบานแบบนี้นะครับ สิ่งที่สำคัญเนี่ย พักผ่อนก่อนครับ <laughs> เพราะว่าต๋อนตี้เฮาเปิดต๋าดอกกา ยืดจ้อกา เฮาพ่นยุกพ่นยามาตลอด ต๋อนนี้มันบานไป เฮาพักผ่อนครับ เป๋นหน้าตี้ของผึ้ง ผึ้งจะมาแล้วครับ ผึ้งจะมาจ้วยผสมเกสร เพราะฉะนั้นนะครับ ผึ้งเนี่ยจะทำหื้อลำไยเฮาติดนักติดดีนะครับ หลายคนบ่เข้าใจ๋นะครับ ว่าผึ้งเนี่ยไปทำลายลำไย อาจ๋ารย์ประสิทธิ์ขอบอกให้เลยนะครับ ว่าผึ้งเนี่ยมาจ้วยหื้อลำไยติดนัก ชัดเนาะครับเนาะ สำหรับผู้คนนะครับ ตี้ไถ่ถามมาเหลือเกินนะครับ นอกฤดูในฤดูเนี่ย หื้อโป่งสามเตื้อเหมือนกั๋นก่อครับ นอกฤดูในฤดูเนี่ย ผมขอหื้อลำไยโป่งสามเตื้อเหมือนกั๋นนะ แล้ว ลำไยมันก็จะขึ้นมาเป๋นสะเลียมดอกงามๆ แบบนี้นะ ชัดเจนก่อ ชัดเจนนะครับ นะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็อยากจะบอกหื้อหมู่เฮาตวย สิ่งตี้สำคัญแหมอย่างนึ่ง ต๋อนนี้ก็บ่มีฝนละ ใส่น้ำนะครับ หื้อดินมีความชุ่มชื้นนะครับ เปิดสปริงเกอร์ใส่น้ำนะ ใส่น้ำ ถ้าดอกลำไยมันขึ้นมาแบบนี้แล้วใส่น้ำตวยเน่อ นะ แต่ถ้าใผจะทำในฤดู ต๋อนนี้กักน้ำเน่อ แต่ถ้าทำนอกฤดู แล้วดอกลำไยขึ้นมาแบบนี้ ใส่น้ำเลยนะครับ นะ หลายๆ ท่านตี้นอกฤดูตี้ขึ้นมาเป๋นดอกขึ้นมาแบบนี้ ถามว่าใส่น้ำก่อ อาจ๋ารย์ประสิทธิ์ใส่ครับ ใส่น้ำไปเลยครับ หลายๆ ท่านตี้ถามมาแหม ผมจะใส่สารเดือนหน้า อาจ๋ารย์ประสิทธิ์จะใส่น้ำก่อ ถ้าจะทำในฤดูเดือนหน้า บ่าเดี่ยวนี้กักน้ำเลยอ้ายเหยนะ กักน้ำไปเลยนะครับ นะ ชัดเจนนะครับ ใผบ่เข้าใจ๋ หรือว่ามีคำถามอะหยัง หรือว่าจะทักทายกั๋นนะครับ FC ของผมอยู่ตี้ไหนกั๋นพ่อง พิมพ์มาทักทายกั๋นใต้คลิปได้เลยนะครับ นะ วันนี้คุณป้าเปิ้นก็เตรียมตั๋วจะทอดไข่ใส่ผ้าแคบเลี้ยงผมในมื้อเที่ยงนี้ละนะครับ นะ ลงพื้นที่วันนี้ คิดว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์กับปี้น้องจาวไฮ่จาวสวนนะครับ หันก่อ หันดอกลำไยงามอีกก่อ นั่นแหละผมถึงบอกไงครับ จะนอกฤดูในฤดูก็จ้างแล้ว ขอหื้อมันโป่งสามครั้ง คุณจะได้ดอกลำไยงามแบบนี้ ผึ้งจะมาจ้วยผสมเกสรแบบนี้ สำคัญที่สุด ถ้าในฤดูหรือนอกฤดูก็จ้าง ถ้าดอกบานแบบนี้ บ่ต้องพ่นยาละนะครับ ปล่อยหื้อผึ้งมาผสมเกสร ชัดเจนเนาะ ผมเป๋นคนตี้อู้ชัดเจนง่ายๆ นะ เอาละนะครับ เดี๋ยวก็จะไปกิ๋นข้าวตอนก่อนนะครับ ก็ขอหื้อ FC ทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะครับ หมั่นล้างมือนะครับ ไปตลาดนัดก็ปิดจมูกหื้อเรียบร้อยนะ ใส่ผ้าแมสนะครับ ปิดจมูกหื้อเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่เจลแอลกอฮอล์ล้างมือตวย เวลาจิบสัมผัสอะหยังนะครับ นะ ก็ขอกู้คนดูแลตั๋วเก่านะครับ ขอหื้อมีความสุขทุกคนเลยนะครับ คำคมทิ้งท้ายก็อยากจะบอกว่า แม้วันนี้ครับ คุณจะอยู่ตี้ไหนก็จ้างนะครับ ถ้าเป๋นเรื่องลำไย ถามผมได้ ประสิทธิ์ คนเมือง ฝากกดติดตามและกดถูกใจด้วยครับผม